รักกอนแคบเน่ะชูนิคันทำไมเนาะโดยวทั้งใบไม่มี random ทัวชัวขนาดมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองที่ไม่มีเงือนไขดูีเสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานน o ดีย t ได้ only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการาเธอเปลีนทุกทีสดสีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลที่ยุลาได้สาตา เวลา,าที่หยุดเวลาบบทีทา่สวยตามไม่ต้องมีความเร็วกัแสงว่าที่จะหยุดเวลาหมดแรงจนเดินสัดุดเมื่อตอนที่หยุดแล้วหันมาไม่ว่าเป็นใครก็หันตาเธอทำให้โลกถึงบดใหมุนชใลทงทุกอย่างดูเหมืนจะสบสา,า่าตอนที่เธอทำหน,าน,น้างงชีบอกหน่อยทำไมแค่เงดูดี Tell me what you want and e you a t c h i e แอบยิ้มแอบมองไปอยู่ใกล้สาโนน n o t i n g on อยู่ตรงนี้ไมาไ ก็อชอบเธออ l อ y ยู่แก to do y อยู่แกจะ o ูแค่มองว่าชอบเธอแต่ใจมันชอบเลยเปลี่ยวไปมันสายลมแล้วเธอจะรู้ตัวไหมของใจจะหลายคนนโ mm hmm. ลกทั้งใบใไม่มีแหวนมถท่วชั่วขนานันไม่มีอะไรที่เป็นห่วงเธอจำม่ทกทุกอย่างไม่เคลื่อนไวฉันต้องหมองเธอยังไม่มีเงื่อนไขดูแค่เสี้วยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานๆยได้ mm hmm. the only one. อลิกเธอ เธอทำให้ฉันนั้นอยู่ในฝันแตแทธจะลืมเวลาตื่นอยากจะลองหลับตาแต่เธอได้มองกลับมามันคลับคลายคลับคลา,ลคลาและเธอก็เดือรับลาไม่ได้ยินอคอพูดเลยก็่คามทำตัวให้ฉันเป็นได้แค่คนที่เธอไม่เคยจะจำมันเวทมนต์ีสทยดับแม่จิตย่าเล่นคนไม่เก่งยสิออยู่ที่ไหนและเล็กน้ มาในพรุ่งนี้ทั้งโลกแลมีแค่สองเรามันพี่ในฝันเ no. อ like, าไว้เธอคงไม่เข้าใจมันอาจจะมีสักวันไม่ว่าจะนานเท่าไหร่โด u เราทั้งใบไม่มีแรงโรน,น้มถ่วงชั่วขณะแลไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอ,เธอทำให้ทุกอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยดมองเธย่งไม่มีใใเงินไขเพียงแค่เสี้ยวนาทีด้เป็นเวลาที่นานาน,นานเาได้อลวอแค่เธอท่านั้น